โอ้รักโบนผู้นี้ ช่างมีรูปงามลักษณะสมเป็นมหาบุรุษในแคว้นกรุรัตของเหล่าเนี้หาผู้ชายที่มีความเหมาะสมเป็นสามีของมาคันทยาลูกของเรายากเย็นเหลือเกินอ่าวันนี้เราได้พบแล้วท่านนักบวชเรามีชื่อว่ามาคันทยาเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะให้แต่งงานออกเย่าเรือนไปแต่ในแคว้นกรุรัตเนียไม่มีชายคนไหนเหมาะสม จนกระทั่งได้พบกับท่านนักบวชวันนี้เราพอใจในลักษณะท่าทางของท่านขอท่านจงยินยอมรับลูกสาวของเราเป็นภรรยาด้วยเ,เถิดเออท่านไม่ต้องกลัวว่าลูกสาวของเราจะขี้ริว้วน่ารังเกียจหรอกนะในแควน,นี้มคันทยาก,กดงามไม่มีใครเกินไปได้ท่านรอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อ๋อมคัทยาลูกรักโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนี่เลบไปแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเลยนะลูกนะเอเดี๋ดยวนี้เลยลูกไปเร็วลูกเร็วเหนื่อยก็เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนสิพี่พราม,มแล้วนี่จะให้มคณทยาลูกของเราแต่งตัวให้สวยงามทำไมเลยจ๊ะเอาเถอนนะนั่งพักไม่ได้มคัทยา แต่ตัวเสร็จหรือยังเลยลูกฮะแล้วๆห,หน่อยสิเสร็จแล้วเจ้าพ่อปปปไปแล้วจเจอแล้วจเจอแล้วเจออะไรเหรอพี่พร้าวคนเจออ้อาวไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ยอะไรอ่โอ๊ยพาเดินมาตั้งไกลพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง อ้าวก็เจอคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาวของเราแล้วนะสิพี่บอกให้ยืนรอยอยู่ตรงเนี้แล้วหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ๋อนี่ไงใหรอยเท้ายัางอยู่เลยเจ้ามีความรู้ความชำนาญในตำราดูรอยเท้าลรอพิจารณาดูทีสิ รอยเท้าเสมอกันเต็มบริบูรณ์แบบนี้เป็นรอยเท้าของมหาบุรุษแสดงว่าอยู่เหนือราคโทสะโมหะหมดแล้วซึ่งกิเลสไม่ใหญ่ดีต่อการครองเรือนหอกจักรพิพามณ์หมดกิเลสแล้วเหรอขึ้นชื่อว่าผู้ชายย่อมต้องชอบหญิงงามทั้งนั้นแหละเราได้เห็นลูกของเราสะก่อนเธอ ว่าแต่นักบวชคนนั้นไปอยู่ที่ไหนซะแล้วนะโอ้โหโน่นโนเจอแล้วเร็วแม่พรามรลูกมาคันธิยาตามพ่อมาเร็วเออท่านักบวชท่านักบวชเออท่านักบวชนี่ภรรยาของเรา แล้วนี่มาคันธิยาลูกสาวที่เราจะยกให้ท่านไงท่านพราหมณ์ทั้งสองเราเคยปฏิเสธกามคุณนโภโธิมนทนในวันที่เราตรัสรู้ว่าดูก่อนกามเราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้วเจ้าเกิดจากความดำรริคำหนึ่งถึงนั่นเองเราจักไม่ดำรริถึงเจ้าอีกด้วยประการชนี้กามเอ่ย เจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิดผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามกุลละบ่วงแห่งมารเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรัง้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้สามารถชนะตนเองได้ ขอพระพุทธอ,องค์ทำให้เราทั้งสองมองเห็นหนทางสว่าง ขอพระพุทธองค์ยัาได้ถือโทษลูกสาวของเราเลยมคันธิยาอายุอย่างน้อยนักไม่รู้จักถูกผิดข้าพระพุทธองค์ทั้งสองจะขอลาไปมอบทรัพย์สมบัติและฝากลูกสาวไว้กับน้องชายให้ดูแลปกครองแทนจากนั้นจะขอออกบรรพชาเพื่อบรรลุมรักผลต่อไป